ครับสวัสดี สวัสดี FC สุขุสุคนครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่อง พี่น้องป้องไปสุขุสุคนครับ มาถึงเวลาอันสมควรครับพี่น้อง FC หย่อใส่โค้งสุดท้ายรูปแบบแนวทางน้องเส้นหมี่ ชุดล่าง <coughs> ก็ได้ไปแล้วพี่น้องมือนี้มาตามชุดบน รูปแบบแนวทางหย่อใส่โค้งสุดท้ายก่อนหวยออกพรุ่งนี้ รูปแบบแนวทางสิตรงจิตตรงใจแฟนคลับแฟนช่องบอ กับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับพี่น้อง FC ทางช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลาง น้องสินมีฝากไว้เป็นแนวทาง มักน้ำเพลินกันต้องเอาน้ำเพลินได้พี่น้องเด้อบ่มักกับบ่เพื่อความบันเทิงไป รูปแบบแนวทางเป็นเลขสูตรครับพี่น้อง FC เป็นหวยสูตร รัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 รูปแบบแนวทางน้องเส้นหมี่มือนี้เสียย่ำให้ชุดทั้งชุด ล่างและชุดบนมือนี้ชุดมันจะว่ามือหลักๆก็คือมือนี้ชุดบนนั่นแหละแต่ว่าก็จะย้ำชุดล่างให้โค้งสุดท้ายนำ รอบหนึ่งครับพี่น้อง FC รูปแบบแนวทาง หลังจาก รอบที่ผ่านมาปังบ่อยรอบที่ผ่านมากะ ลัก หน่วยเพิ่นพี่น้อง FC หลักสูตรเลขสูตรหากิน เอาง่ายๆว่า สำหรับสายวิ่งสายแล่นเนาะพี่น้อง FC เนาะ ก็รอคอยครับพี่น้อง FC เพราะว่าเข้าเจ้า รอหลักหน่วยและหลักสิบ สายวิ่งสายแล่นจะได้ส่วนสายจับคู่ ก็ รอครับพี่น้อง FC เนาะมื้อนี้ก็ เขาบอกหลายสียายห่างครับพี่น้อง FC ครับไปบอกไปจากกับน้องเส้นหมี่ ครับพี่น้อง FC มาแล้วโค้งสุดท้ายก่อนหวยออกพรุ่งนี้บอก เดือนนี้30มื้อบ่ครับ
หวยออก
หวยออกมื้อนี้
อัน สุดล่างก็ได้ไปแล้ว
แม่น
เหลือก็เป็นชุดบนเนาะ
เออ
ชุดบนวันนี้ก็บ่ให้ซ่าแน่นิดนึงบ่ค่อยได้นอนเมื่อย
บ่ค่อยได้นอนเนาะ
<laughs> นอนบ่แต่
คือว่าฝันนี่ยังก็อยู่ได้
อันฝัน แม่นสิแม่นบ่บุ
เออ
แต่เก่าคันฝันจังซี่วานบ่แม่นเลยนะ
อย่างนี้ว่า FC แต่หูความฝันไปเลย ว่าฝันอีหลาฝันนั่น
ฝันว่าไปซ่อม เดี๋ยวเสียงดังแป๊บนึง
เออ
เดี๋ยวมันเสียงดังซะแล้ว
เออ
ฝันว่าไปซ่อมลำ
เออ
สิไปงานลอยกระทงสิไปประกวดงานลอยกระทงซะเด้
เออ
ในฝันนะผู้ใหญ่บ้านเราให้ใส่สูท ให้แต่งสูทเลยเด้
เออเออ
แต่งเป็นสูทลำอย่างดีแต่งหน้าพร้อมอย่างดีกว่า
เออ
สูทลำนี่สีแดงเข้าไป
โอ้
สูทลำสีแดงนี่สีแดงแว่นแดงเจี๊ยดได้แดงเลือดหมู
เออเออ
สูทลำสีแดงๆ ให้ไปลำเฮ็ดกระทงนี่กระทงนี่ก็เฮ็ดเลย เฮ็ดกระทงขึ้นมีกระทงใหญ่แล้วก็ให้ถือกระทงน้อยพร้อมคนละอัน
เออ
เป็นกระทงเอาไว้พร้อมร้อยสั่นไปลำซ้อมลำขนาดซ้อมลำก็ซ้อมลำอ้อมบ้านเด้
อ๋อ อ๋อ
ให้ฝัน
เรียกฝันนั่นคือ
แต่จากสิแปลว่าไหนก็บ่รู้แล้ว
วันลอยกระทงจ้ะ วันลอยกระทง
บ่รู้ว่าสิแปลว่าจั่งใด
มันเป็นเดือน12พี่น้องระวังเดือน2112 เหรอพี่น้องไปแปลเอาหลายคนหลายคนเคยฝันบ่ แต่ว่ามื้อนี้เขาเรียกสูตรซะก่อน
ผู้ใดเคยฝันแบบนี้ก็ไป อันนั้น
ลองพิจารณาหมดเนาะ
ก็ไปพิจารณาเบิ่งแต่ว่าคันแม่นแอดคันได้ฝันว่ามาลำ ไปลำไปแห่ อันเป็นงานดีจอกดีใจน่ะ
<laughs>
งานเพิ่นหอบเพิ่นหัวน่ะเศร้ารถ
โอ้
เลขดังน่ะเศร้า <laughs>
โอ้โห
แต่ว่างวดนี้บ่รู้ว่าดังอีหยัง
อ๋อ
งวดนี้บ่รู้ว่าดังอีหยังเพราะว่ามันหลายโตเนาะ
มันหลายหม่องหลายบอลเนาะ
หลายท่านก็บ่คือกัน
กระแสมาคนละทิศคนละทาง
เด่นหมดสุโตงวดนี้น่ะตั้งแต่1ฮอด0
เออ
จากบ่รู้ตัวใด ดังหรือบ่ดัง
ต้องไปอะไรสิปังจิ
มันก็เลยตีความบ่ได้
อ๋อ
ก็เลยตีเป็นตีความบ่ได้ นะสำหรับ10บน
อ่ะ
10บนของเขางวดที่แล้วก็6 7 8 10บนบ่ผ่าน
อืม
แต่ว่าหลักหน่วยผ่าน หลัก10บนของเขางวดนี้ก็ได้มาอยู่6 7 8เหมือนเดิม
อ่ะ
ได้มาเหมือนเดิม
6 7 8
ได้มาที่6 7 8ส่วนหลักหน่วยบน หลักหน่วยบนของเขา901
หน่วยบน 901
หลักหน่วยงวดที่แล้วหน่วยบนก็ผ่าน
อืม
แต่ว่าส่วนตัวหลัก10บนไม่ผ่าน งวดที่แล้วมันได้อหย่างเนาะแอดก็ลืม
สายวิ่งสายแลนลักหน่วยนี่สูตรลักหน่วยนี่สูตรหากินแน่นอน
งวดที่แล้วมันได้1 2 3
อืม
งวดที่แล้วได้1 2 3ก็ผ่านไปอยู่เลข2เนาะ
อืม
แล้วก็9 2 3 9 2ก็ผ่านไปเลข2งวดนี้ก็มา901สูตรเก่าสูตรเดิม901 ก็มาจับคู่กันกับ6
อืม เออ
7 8
อืม
จับคู่6 7 8 6 7 8หลัก10 901หลักหน่วยจับคู่กันแล้วก็ได้อยู่ที่9ชุดเหมือนเดิม
อืม อืม
ก็จะเป็น6 9 6 0 6 1 7 9 7 0 7 1 8 9 8 0 8 1 9คู่แต่ว่าใน9คู่นี่เขาก็มาหาตัดตัวเด่น
อืม อืม
เอาตัวเด่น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 ที่สุดเลยเป็นตัวเด่นมาให้ก็จะอยู่ที่61กับ 71 61กับ71
ไอ้ยา มากกำหนดได้พี่น้อง FC
ที่เป็นตัวนี้มา เพราะว่ามันได้เด่นมันเด่นมาอยู่ที่
เออ
1มันเด่นมาอยู่ที่1มันก็เลยต้องมาเป็น61กับ 71ที่เด่นสุด81ว่าเด่นปันใดเหลือแค่61กับ71ที่เป็นตัวเด่น
อื ม อืม อืม
ถ้าท่านใดที่งบน้อยกับ71 61 7อย่างก็61 71สองคู่ซ้ำนี่แต่ถ้าท่านใดที่บ่ชอบ
อืมสองคู่โคโล อืม
มักหลักเก้า
อืม
มักเก้าได้แอดมักเก้ากับ69 79 89อันนี้ก็แล้วแต่คนมักแต่ว่าตามสูตรของเขามันได้อยู่ที่เลข1ก็เลยเป็น61กับ71ที่ให้เน้น 2 ตัว
อืม ถ้าพูดได้มากแล้วศูนย์ก็จะเป็น60 70 80
แมน
อ๋อตัวเด่นที่สุดก็คือ61กับ71
แมนแล้ว
อันนี้เป็นชุดบนครับพี่น้อง FC ของน้องสินมี เพราะว่าชุดล่างเพิ่นก็ให้ไปแล้วเพราะว่าตั้งแต่ตองวด มื้อนี้ก็มาชุดบน
เป็นชุดบน อันผู้ใดมักหลักแปดกับเมืองเอา มักแปดเดละแอดมักแปดกับ89 80 81ก็ลองไปพิจารณาเมืองแต่ว่าตามสูตรของเขานี่เขาให้มาตามสูตรของเขาก็เป็น61กับ71อยู่สองตัวสำนี้เพราะว่ามันเด่นมาที่หนึ่ง
ฝากไว้เป็นแนวทาง
มันก็เลยได้เป็นตัวนี้
มากน้ำยืนนำพี่น้อง FC 61นี่อ่ะส่งมานำด้วยครับพี่น้อง FC กับรูปแบบแนวทางชุดบน ก่อนหวยออกพรุ่งนี้ครับพี่น้องของน้องสินมีฝากไว้เป็นแนวทาง โชคหมานครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานครับพี่น้อง FC เข้ามาเป็นเศรษฐีจะเป็นของ FC แอดเองขออนุญาตลาลุงสวัสดีมากครับพี่น้องครับ